กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับก็มีรายงานข่าวจากช่องช่องหนึ่งนะครับว่า กรมป่าไม้นะครับเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบต้นตะเคียนบ้านลุงพล เข้าเครือข่ายครอบครองโดยผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ ซึ่งงานนี้นะครับงานก็เข้าลุงพลอีกแล้วนะครับ เพราะได้มีการเคลื่อนไหวจากทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่ากรมป่าไม้พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เตรียมเข้าตรวจสอบต้นตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านลุงพลนะครับ หลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ร้องขอให้ตรวจสอบว่าต้นตะเคียนจริงหรือไม่นะครับ และการครอบครองโดยถูกกฎหมายหรือไม่ เบื้องต้นนะครับ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ระบุว่าต้นตะเคียนทองนะครับ ถือว่าเป็นไม้หวงห้าม ที่ผู้ครอบครองจะต้องสามารถชี้แจงได้นะครับ ว่ามาจากที่ใด มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ส่วนมากนะครับ ต้นตะเคียนบ้านลุงพล จากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ทราบว่าไหลมาจากบนภูเขา และลอยมาตามน้ำนะครับ ก่อนมาติดอยู่ตรงสะพาน แล้วลุงพลก็ไปพบนะครับ จึงนำขึ้นมาตั้งศาลแม่ตะเคียน ในส่วนนี้นะครับ อาจจะผิดกฎหมาย เพราะเป็นไม้จากป่า และลุงพลนะครับนำมาตั้งเป็นศาลก็จริง แต่ก็อาจจะถือว่าเป็นการครอบครองไม้หวงห้าม เพราะไม่ได้มาจากการตัดไม้ในที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองโดยชอบธรรม สำหรับต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ หากตรวจสอบพบว่าเป็นต้นตะเคียนจริง ก็ถือว่าผิดฐานครอบครองโดยไม่ชอบ เพราะเป็นไม้ที่หวงห้าม ถ้าตรวจสอบแล้วนะครับ ต้นตะเคียนต้นนี้นะครับ ไม่ใช่ต้นตะเคียนจริง แต่นำมาให้ผู้คนกราบไหว้ ก็ถือว่าผิดกฎหมาย ฐานหลอกลวงประชาชน งานนี้คุณอัจฉริยะนะครับ ก็ถึงขนาดเล่นงานลุงพลหนักมากเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ ก็นำมาจากเพจของช่องแปดนะครับ ที่เขานำเสนอ ช่วงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าลุงพลจะโดนกระหน่ำเยอะมาก และลุงภูเองนะครับ ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาตรวจสอบเงินรับบริจาคอีกแน่นอนเลย ซึ่งงานนี้นะครับ ก็อยากให้ลุงพลป้าแตนต้องเตรียมตัวรับมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไว้หน่อยนะครับ เพราะลุงพลเริ่มมีศึกหลายด้านที่ต้องรับมือ ซึ่งก็ขอภาวนาให้เรื่องเลวร้ายเหล่านี้ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ